พระเก้าชื่อตอนบวชว่าไงนะชื่อจริงๆไม่ไม่
คุณธัมโมครับ
ชื่อณัฐพลนี่
ณัฐพงศ์
ณัฐณัฐพงศ์
ณัฐพงศ์
อ่าพระณัฐพงศ์คุณธัมโมนามสกุล
กลางนอกครับ
อ่ากลางนอกบวชวันที่เท่าไหร่
บวชวันที่สามสิบ
อ่าบวชวันที่สามสิบเดือนมิถุนายนสองพันร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ได้กี่วันเลยฮะ
วันนี้ได้แปด
วันนี้ก็บวชได้แปดวันแล้วนั้นโมทนาสาธุได้มาบวช ทำวัดสวดมนต์ปฏิบัติกิจกวดวิหารลานเจดีย์วันนี้ก็มีเด็กวัดมาช่วยด้วยชื่ออะไรครับ
เด็กชายธนายุทธเพลงกลางชื่อเล่นชื่อทอครับ
เด็กเด็กชาย เด็กชายธนายุทธนามสกุล
เพลงกลางครับ
เพ่งกลางนะครับชื่อเล่นชื่อ
ทอสครับ
ทอดนะครับเราคนนู้นเราคนนู้นชื่ออะไร น้องชายชื่ออะไรครับ น้องชายชื่ออะไรครับคนนี้ ฮะ ชื่อนอ ชื่อจริงๆเหรอครับ
จีโน่
ฮีโน่
ชื่อจีโน่ชื่อจริงชื่ออะไรโน่
ชื่อจริงครับชื่ออะไรครับ
ชื่อตรงหลังครับ
อะไรนะ
ชื่อตรงหลังครับ
เอาฟังไม่ออกไป <laughs> ชื่อชื่อชื่ออะไร
ชื่อตรงหลังครับ
เออ ชื่อเล่นชื่อว่า ฟีโน่ นี่ เออมาเนี่ยมาช่วยหลวงพ่อนะครับมาช่วยหลวงพ่อวัดหนองฟานกวดนะครับกวด ทำความสะอาดนะครับโอ้ดีมากเลยครับ อายุกี่ขวบแล้วครับ
ไม่รู้ครับ
อายุยังไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กี่ขวบนี่ <laughs> แล้วพี่ชายกี่ขวบนี่
สิบครับ
พี่ชายสิบขวบปสี่แล้วนุ่งเข้าโรงเรียนยัง
เข้าครับ
เข้าโรงเรียนยัง
เข้าครับ
เข้าโรงเรียนแล้วอยู่ชั้นไหนครับ
ปสามครับ
อะไรนะ
ปสาม
ปสามนี่โอ้ปสามก็เก้าขวบแล้วนะครับเอออ่าอ่า สาธุนะครับมาช่วยหลวงพ่อทำความสะอาดปัดกวาดนะครับ
จริงผมอยู่ปห้าแต่ว่าอายุผมมันน้อย
อ่าอยู่ปห้าแต่อายุน้อยนี่ตอนนี้อยู่ปไหนแล้วเนี่ย
เท่านั้นครับ
เรียนอยู่ชั้นปไหนละ
ปห้าครับ
โรงเรียนไหนครับ
โรงเรียนชุมชนหนองหัวฟานครับ
ครับครับสาธุครับสาธุครับวันนี้วันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วครับวันนี้วันที่
วันที่วันวันนี้วันที่แปดครับ
อ่าที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ โมทนาสาธุครับผม